ตำรวจทางหลวงจับเด็กแว้น สุดอึ้งพบสกอยสาวท้องโตซ้อนท้ายแข่งรถซิ่ง รวบเมียสุดแสบวางแผนกับกิ๊กหนุ่มบงการฆ่าผัวผู้จัดการโรงงาน สืบสวนนครบาลสองพบประวัติผู้เสียหายพัวพันยาเสพติดคดียิงยี่ปัวสลากกินแบ่ง ผู้จัดการบริษัทเครียดผูกคอตายคาป้ายโฆษณาคาดเกี่ยวข้องการพนันบอลยูโร ตำรวจนครบาลสมเด็จเจ้าพระยาเอาจริงตั้งด่านเฝ้าระวังป้องกันเหตุอาชญากรรมยามค่ำคืน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวตระเวนนะคะ พบกับคุณสัสิพงษ์ชาติพจน์และดิฉันสุภพรเอเรชค่ะ ยังคงส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายกัน หรือแสดงความคิดเห็น รวมทั้งร้องเรียนต่างๆมาได้ค่ะ ที่หมายเลข สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ค่ะ
ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ค่ะ
ถ้านับย้อนหลังไปเนี่ย เมื่อปี เอ่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ครบ แปดสิบ ปีพอดิบพอดีนะครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขนะครับ
ค่ะ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการปกครอง แต่ว่าคำถามที่เกิดขึ้นทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ว่าประชาธิปไตยของบ้านเรา มันทำไมถึงยังไม่เต็มใบ
อืม
นะครับ แต่ว่าการปกครองในรูปแบบนี้นะครับ ถือว่าคิดเห็นต่างกันได้
ค่ะ
ท่ามกลางเสรีภาพทางความคิดที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มีการชุมนุมเคลื่อนไหวของกลุ่มนปชด้วยนะครับ วันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ
ค่ะ
ทางตำรวจก็วางกำลังรักษาความเรียบร้อย หก กองร้อยด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะสิ้นสุดการชุมนุมสักประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบสี่นาฬิกา เดี๋ยวบรรยากาศเราคงได้ติดตามกันนะครับ พร้อมๆกับอีกหลากหลายคดีที่มีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในช่วงกลางคืนวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็มักจะมีกลุ่มเด็กแว้นออกมาขับรถตามถนนหนทางต่างๆครับมากมายทีเดียว
ประลองความเร็วกัน
ทางเจ้าหน้าที่ก็วางแผนจับกลุ่มได้อีกแล้วนะครับ เป็นตำรวจทางหลวงร่วมกับทางหมวดการทางภาษีเจริญนะครับ แล้วก็อาสาสมัครเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มนะครับ กลุ่มเด็กแว้นบนถนนกาญจนาภิเษกก็รอประลองความเร็วกันนะครับ จับกลุ่มได้ทั้งหมด สามสิบแปด รายด้วยกันนะครับ ผู้ต้องหาที่จับได้เนี่ยหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องด้วยครับ ร้อยตำรวจตรีประหยัดท่อคนดีรองสารวัตรปราบปรามกองบังคับการตำรวจทางหลวงนะครับก็นำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสามสิบนายนะครับไปปิดล้อมจับกลุ่มกลุ่มเด็กแว้นบริเวณหมู่บ้านสินทรัพย์นครบนถนนกาญจนาภิเษกแขวงบางแคเหนือเขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับหลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับว่ามักจะมีกลุ่มเด็กแว้นออกมาอาละวาดกันตอนกลางคืนบ่อยครั้งนะครับจับกลุ่มได้เนี่ยนะครับนั่งกันอยู่สามสิบแปดรายด้วยกันเป็นชายสามสิบเอ็ดรายหญิงเจ็ดรายนะครับก็ยึดรถจักรยานยนต์ที่เป็นของกลางได้ทั้งหมดสามสิบสี่คัน ชาวบ้านเนี่ยก็มักจะมาร้องเรียนนะครับว่าทุกคืนวันศุกร์วันเสาร์ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นจำนวนมากนะครับนำรถจักรยานยนต์ดัดแปลงแล้วนะครับมาปิดถนนบนเส้นทางกาญจนาภิเษกก็เพื่อที่จะประลองความเร็วกันส่งผลทำให้เสียงดังอึกทึกเลยนะฮะไม่นับรวมความเดือดร้อนรำคาญของผู้ใช้รถใช้ถนนที่เรียกได้ว่าก็สุ่มเสี่ยงอยู่ในภาวะอันตรายด้วย เจ้าหน้าที่จึงทำการวางแผนนะครับเพื่อที่จะทำการจับกุมดาบตำรวจตำรวจสุทธิศักดิ์ทองพันธ์ก็เป็นหัวหน้าชุดนี้เลยนะครับพร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่หมวดการทางภาษีเจริญอีกแปดคนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอีกสิบห้าคนแล้วก็ฝ่ายสืบสวนสน.เพชรเกษมนะครับเข้าไปวางแผนในการจับกุมในช่วงที่เวลามีการแข่งขันกันแหละครับทางเจ้าหน้าที่ก็แฝงตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มทำทีเนียนะครับเป็นเด็กแว้นจากนั้นก็นำรถตู้นะครับจำนวนสองคัน ตามแผนของตำรวจปกติก็จะไปปิดหัวปิดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้ก็ทำเหมือนกันไปปิดทางคู่ขนานบริเวณหมู่บ้านสินทรัพย์นครซึ่งก็มีรถของทางตำรวจนะครับแล้วก็หมวดการทางพิเศษ ขับไล่หลังกลุ่มเด็กแว้นก็คือต้อนไปนะครับแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยดักเอาไว้แล้วก็มาตันที่บริเวณหมู่บ้านนี่นะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ที่แฝงตัวเอาไว้ก็เป็นเด็กแว้นนะครับพาเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านก่อนที่จะทำการจับกลุ่มตามแผนที่วางเอาไว้ครับการจับกุมครั้งนี้นะครับก็พบว่ามีเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีถึงสิบเจ็ดรายด้วยกัน รายที่อายุน้อยที่สุด สิบสามปีนะครับ <laughs> ก็ถือว่าอายุน้อยมากเลยนะฮะนอกจากนี้ยังมีผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องด้วยคือเป็นสาวก้อยนะครับนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาดูการแข่งขันรถเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ความเดือดร้อนของผู้อื่นก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับส่วนเยาวชนก็จะถูกทำประวัติแล้วก็ประสานผู้ปกครองให้มารับตัวแล้วก็พูดคุยชี้แจงสำหรับรถจักรยานยนต์ของกลางที่ยึดเอาไว้ได้นะครับสามสิบกว่าคันก็จะทำการตรวจสอบนะครับว่ามีคันใดที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุอาชญากรรมหรือว่าลักขโมยมาหรือไม่ด้วยนะครับนะฮะก็
ค่ะ เรียกว่าจับกันเท่าไหร่ก็ยิ่งโผล่มาจุดนู้นจุดนี้นะเด็กแว้นจับที่
เส้นกาญจนาภิเษกเนี่ยวิ่งกันประจำ
มันถนนใหญ่
ถนนใหญ่แล้วก็เส้นตรงด้วย
วิ่งกันสนุกสนานเมามัน
นะครับ
ค่ะก็มาดูกันต่อค่ะที่เรื่องราวความรักนะคะหลายเศร้าจนก่อให้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นค่ะ จับเมียใจโหดค่ะจ้างมือปืนมายิงสามีตัวเองหลังจากสามีจับได้นะคะว่ามีสัมพันธ์กับหนุ่มอายุน้อยกว่าค่ะ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจตรีปิยะสอนตระกูลรักษาการผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้สั่งการให้พลตำรวจตรีทวิชาติพลศักดิ์ผู้บังคับการสืบสวนภูธรภาคหนึ่งนะคะแถลงผลจับกุมขบวนการจ้างวานฆ่านายสมบูรณ์อนุมาตอายุ สามสิบแปด ปีผู้จัดการบริษัทสยามโฟมแพ็คจำกัดย่านบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะผู้ต้องหาประกอบไปด้วยนางสุภาพรอนุมาตอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นภรรยาของผู้ตายนะคะนายนนทวัฒน์แก้วสาหร่ายอายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นกิ๊กกันกับภรรยาของผู้ตายนะคะนายอรรถพลชาวสวนอายุ ยี่สิบสอง ปีนายนพดลทหารเสืออายุ ยี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นมือปืนและนายอาทิตย์ช้างผ่องอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมีคนร้ายสองคนใช้อาวุธปืนลูกซองพกสั้นก่อเหตุยิงนายสมบุญซึ่งเป็นสามีของนางสุภาพรที่บางพลีคอนโดสองตำบลบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเสียชีวิต ต่อมาตำรวจได้ควบคุมตัวพยานแวดล้อมและคนใกล้ชิดของผู้ตายมาสอบปากคำค่ะโดยเฉพาะนางสุภาพรภรรยาของผู้ตายนะคะพอสอบสวนไปเนี่ยก็พบว่ามีพิรุธหลายอย่างเลยตำรวจจึงเค้นสอบอย่างหนักจนในที่สุดก็ยอมเปิดปากรับสารภาพค่ะว่า มีการติดต่อจ้างวานในอรรถพลทางโทรศัพท์ให้มาฆ่าสามีนะคะในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งพอหลังเกิดเหตุนายนพดลมือปืนก็หลบหนีไปอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะจนตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวมาได้ยกแก๊งทั้งหมดห้าคนนะคะ สาเหตุที่ต้องฆ่าแกงกันเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ตายสืบทราบว่านางสุภาพรกับนายนนทวัฒน์ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์กันฉันชู้สาวก็เลยเกิดความกลัวเลยหาทางกำจัดสามีซะโดยการจ้างวานผู้อื่นมาลงมือฆ่าจนถูกจับกุมได้ในที่สุดค่ะ เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าได้ร่วมมือกันก่อเหตุจริงตำรวจจึงนำตัวไปส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
มาดูความคืบหน้านะครับคดียี่ปัวที่ถูกยิงนะครับ
ขาย รัขายลอตเตอรี่ใช่ไหมอืม
อืม นะฮะ ถูกยิงนะครับบนรถเบนซ์เนี่ยนะฮะซึ่งเกิดเหตุขึ้นที่ซอยวิภาวดีรังสิตสามสิบสองนะครับทางตำรวจสืบไปสืบมาปรากฏว่ามี
ค่ะ
ส่วนพัวพันกับคดีฆาตกรรมที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับก็มีการประสานกับทางตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ติดตาม
อืม
ผู้ต้องหาด้วยนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
กำลังสเก็ตภาพนะครับสองคนร้ายที่ตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดคาดว่าอีกสักประมาณสองวันน่าจะออกหมายจับได้ครับ เหตุเกิดขึ้นนะครับเมื่อคนร้ายก็ซิ่งรถจักรยานยนต์ประกบยิงนายอดิศรศรีสุขอายุ ยี่สิบเก้า ปีเอเย่น สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วก็มีหมายจับเกี่ยวกับคดียาเสพติดในท้องที่สน.บางพลัดนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสคารถเบนซ์สปอร์ต คันนี้นะครับรุ่น อี สามห้าศูนย์ ซี ดี ไอ สีขาวหมายเลขทะเบียนสเสือสเสือหกหนึ่งหนึ่งหกกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในหมู่บ้านตะวันนาแยก ห้าขีดหนึ่ง ซอยวิภาวดีรังสิต สามสิบสอง แขวงลาดยาวเขตจตุจักร คือเพื่อนที่นั่งมาด้วยนะครับก็ยังคงบาดเจ็บอีกสองคนคือนายอดิศักดิ์ทองห่ออายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นนักศึกษาอยู่เลยนะครับแล้วก็นายพอพลนาราศักดิ์อายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นพนักงานนะครับติดตามหนี้สินของบริษัทเอกชนแล้วก็ประกบยิงกับนายทัศนนท์พงอาสาอายุ ยี่สิบแปด ปีพยานปากเอกในคดีนะครับที่เสียชีวิตที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาความคืบหน้าล่าสุดวันนี้นะครับสน.พหลโยธินพลตำรวจตรีคำรณวิทย์ทูปกระจ่างรักษาราชการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็เรียกประชุมตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับนำวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อนะครับใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุมาเปิดดูก็พบผู้ต้องสงสัยนะครับได้เข้าไปซื้อเบียร์จำนวนสองกระป๋องก่อนที่จะเกิดเหตุขึ้นซึ่งคดีนี้นะครับเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับคดีที่นครบาลเจ็ดด้วยจับกุมยาบ้าจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่น เม็ดแล้วก็ยาไอซ์ สี่กิโลกรัมเมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองตัวละครนี้ก็มีความเชื่อมโยงกันกับเครือข่ายค้ายาเสพติดแล้วก็ยังพบด้วยนะครับว่ามีการฆ่าตัดตอนกันเพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนายทัศนนท์พยานปากเอกในคดีนะครับที่คนร้าย ยิงนายอดิศรได้รับบาดเจ็บพร้อมเพื่อนหลังจากที่พยานคนที่เจ็บนะครับพร้อมกับเพื่อนส่งโรงพยาบาลก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยได้ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่จังหวัดเพชรบุรีครับก็มีความเกี่ยวข้องกันแน่นอนนะฮะนี่คือสเก็ตภาพของคนร้ายสองคนนะครับตอนนี้ก็ได้มอบหมายให้ทางชุดสืบสวนของนครบาลชุดสืบสวนของสน.พหลโยธินแล้วก็ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็แบ่งงานกันทำนะครับในการติดตามจับกุมตัวคนร้ายคดีนี้นะครับมีความคืบหน้าไปมากแล้วก็ผลการตรวจจากกองตรวจพิสูจน์หลักฐานอาจจะล่าช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์ ตอนนี้ก็มุ่งประเด็นไปที่แนวทางเรื่องของการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอยากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นะครับ รีบเข้ามาให้ข้อมูลโดยเร็วก่อนที่จะถูกฆ่าตัดตอนอีกแล้วก็ขบวนการนี้พบว่าเป็นขบวนการใหญ่ด้วยมือปืนเชื่อว่าเป็นกลุ่มมือปืนรับจ้างนะครับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกเช่นเดียวกัน ภาพสเก็ตทั้งสองคนร้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือคนที่ก่อเหตุยิงนายอดิศรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หนีไปคาดว่าอีกไม่เกินสองวันทางเจ้าหน้าที่น่าจะออกหมายจับมาดำเนินคดีได้ครับ
ค่ะ พักเรื่องของคนมาดูกันที่น้องหมากันบ้าง
อืม
คุณพงษ์เลี้ยงหมาหรือเปล่า
ไม่ได้เลี้ยงครับ
ดิฉันก็ไม่ได้เลี้ยงอยู่คอนโดนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องหมาค่ะ ที่ถูกขังในร้านเฟอร์นิเจอร์นะคะ น่าสงสารมากเลยเพราะว่ามีคนไปพบว่าอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์ร้างสามสัปดาห์แล้วไม่ได้กินอะไร คนจะเข้าไปช่วยก็เข้าไปไม่ได้นะคะ พบว่า ตัวเนี่ยเหลือหนังหุ้มกระดูกแค่นั้นเอง ซึ่งตำรวจและกู้ภัยก็พยายามหาทางช่วยเหลือนะคะ ชาวบ้านก็วอนขอให้เจ้าของร้านช่วยเปิดประตูเอาสุนัขออกมาหาอะไรให้กินค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะได้รับแจ้งจากนายสมจิตสง่าทองคำอายุ สี่สิบหก ปีเนี่ยนะคะสุนัขดังกล่าวนะคะตัวผอมเลยนะคะ เจ้าของร้านนายสมจิตเนี่ยเป็นเจ้าของร้านปรับแต่งอุปกรณ์รถมือสองย่านพระสมุทรเจดีย์บอกว่าเห็นสุนัขเพศผู้อายุ สามถึงสี่ ปีเนี่ยแหละค่ะยืนถูกขังอยู่ในร้านเฟอร์นิเจอร์ร้างนะคะอยู่บริเวณเชิงสะพานบางปลากดเลขที่หนึ่งศูนย์หกหมู่สิบเอ็ดตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะคะพอรับแจ้งก็เลยเดินทางมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ขนาดสองชั้นปลูกบนเนื้อที่กว่าร้อยตารางวาค่ะชื่อสีสันเฟอร์นิเจอร์ ก็ปิดกิจการไปแล้วนะคะสองปีที่แล้วที่ชั้นสองเป็นห้องกระจกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะก็มีสุนัขพันธุ์ไทย เพศผู้นอนหิวโซอยู่ คาดว่าไม่ได้กินอาหารมาหลายอาทิตย์แล้วโชคดีมันเป็นกระจกคนก็เลยมองเห็นนะคะ ซึ่งพอสุนัขตัวนี้เห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ตำรวจกับหน่วยกู้ภัยมาก็แสดงอาการดีใจค่ะพยายามพยุงตัวยืนขึ้นแล้วก็เห่าเรียกสภาพก็เนื้อตัวผอมเลยค่ะเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกอย่างเห็นได้ชัดอย่างที่เห็นในภาพนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เดินสำรวจโดยรอบพบว่าประตูร้านเนี่ยถูกปิดล็อกแน่นหนาทุกบานไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เลย จากการสอบถามนายสมจิตที่เป็นคนมาแจ้งค่ะทราบว่าร้านนี้ที่ขายเฟอร์นิเจอร์ปิดกิจการไปเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เห็นกระดูกโปนเลยคุณพงษ์ อืมแต่ก็ยังมีคนงานมาเฝ้าร้านบ้างนะคะก็เอาตัวเนี้ยสุนัขตัวเนี้ยมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะจนกระทั่งเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคนงานที่มานอนเฝ้าก็หายตัวไปทิ้งแต่สุนัขตัวนี้เอาไว้ หลายวันผ่านไปสุนัขตัวนี้ก็ส่งเสียงเห่าหอนด้วยความหิวโหยกับทุกวันตนและภรรยาก็เดินออกมาดูพบว่าสุนัขถูกขังอยู่ภายในร้านนี่แหละค่ะก็พยายามจะเอาอาหารมาให้นะคะแต่ว่าไม่สามารถทำได้เพราะว่าประตูทุกบานก็ถูกปิดล็อกด้วยกุญแจอย่างแน่นหนาแล้วก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้จักเจ้าของร้านด้วยก็เลยได้ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เหมือนกันนะคะเพราะว่า มันปิดล็อกแน่นหนาแล้วจากจะทุบกระจกเข้าไปเนี่ยนะคะก็ก็ต้องรอให้เจ้าของมาเปิดประตูให้นะคะ ด้านร้อยตำรวจโทสถาพรศรีกงพานรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระสมุทรเจดีย์ก็ติดต่อพยายามติดต่อนายสุเลิศซิมเจริญทางโทรศัพท์ค่ะคือนายสุเลิศนี่เป็นเจ้าของร้านสีสันเฟอร์นิเจอร์ร้านนี้นั่นเอง ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าไม่อนุญาตให้เข้าไปในเคหสถานดังกล่าวและบอกว่าสุนัขดังกล่าวไม่ได้ถูกทอดทิ้งยังคงดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ให้อาหารอยู่เป็นประจำนะคะแล้วบอกว่าตอนนี้ได้นำสุนัขตัวนี้น่ะออกไปเลี้ยงดูที่อื่นแล้วด้วย
อืมครับก็ก็ น่าเวทนาพอสมควรนะครับถูกขังเอาไว้
ค่ะเขาบอกว่าเจ้าของ เขาจะย้ายออกไปแล้วจริงๆนะเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ขังต่อไปงี้น่าจะไม่รอด
อืม ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเรื่องเล่าข่าวตระเวนช่วงหน้าจะพาไปดูผลของการจับกลุ่มการพนันบอลนะครับที่เกิดขึ้นคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงแปดทีมสุดท้ายวันสุดท้ายแล้วนะฮะก็จับกลุ่มเท่าไหร่เดี๋ยวพักสักครู่เราช่วงหน้าเรามาติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ